สวัสดีวัสดีค่ะเป็นไงบ้างลูกเรียนจบหรือยังละ่ะมีงานทำไหมไม่ตายจริงเป็นไปได้ไงลูกป้าขึ้นมหาลาัยไดท้ทั้งทั้งที่อายุเท่าหนูเลยวัด <What? S 1> อ,อ้อลืมไปลูกป้าได้ทุนเรียนฟรีก็พอดีเขาเป็นอัจฉริยะแต่ว่าหนูน่ะใจค่เทอมปกติเลยใช่ไหมล่ะพ่อแม่ก็เหนนะื่อยหนอยนีลูกแต่งหน้าแต่งตัวไปวันวัน <c oughs> สอนอะไรเออ <c oughs> บ้านหนูไม่เดือดร้อนอะไรแปลงน,นะทําไมมันไปหนักหัวคุณป้ามีลูกสาวเรียนดีแล้วยังไงอะคะคือหนูจาเป็นต้องรู้แม่พูดมาสียาวทำหน่อยใครเขาอย่ังต่างแม่ปไปส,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 ส่งสอนยังไงอะคะถึงได้มาพูดมาจาบัน่นทอนคนอื่นแล้วอวดตัวเองแบบนี้ไม่มีใครคุยด้วยหรอคะถึงได้มาโม,โมข้างนอกปสยะเชียร์ของเหงาและสิคันนี้ยอยู่บ้านคนเดียวสามีก็ทิ้งไปอ,อยาให้พูดเลยค่ะเรื่องป้านามีโยเด็กคนนี้แล้วก็เออสมัครไอจีหน่อยนะจะได้รู้สตอรี่ลูกสาวว่าทำอะไรล่าสุดใสแต่งในเต้นเรียกยศไหลอยู่ในห อไปแล้วค่ะมีรถขอออมารับก,ก็คนเดียวกับที่ให้ถุนตานั่นแหละ